Away, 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 oh, away, oh, oh.
เอาละครับ ตอนนี้นะครับพี่จิ๊บก็เข้ามาแล้วนะครับ ที่เมืองโคไอซ์แลนด์นะจ๊ะ โอเค นี่นะ ตอนนี้วางไป 57 เลยนะครับ เต็ม 60 นะ พี่จิ๊บก็จะมาทำ quest นะครับ ของเมือง Ethereal ด้วยการที่จะย้ายเจ้า monster พวกนี้นะครับ ระดับ Ethereal นะครับ ไปที่เมือง Ethereal Island นะจ๊ะ เจ้านี่เลเวล14 แล้วนะ ปรับ ปรับ และก็ทีสุดท้ายครับ โอเค ในที่สุดเจ้า Grumpyre ก็เลเวล 15 เลยนะครับ โอ้โห พี่จิ๊บก็จะ teleport น้องไปแล้วนะ ที่เมืองเอสทูเรียลนั่นเอง bye bye พวก แล้วเจอกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานายจะไปแล้ว โอ้ไปแล้ว bye bye Grumpyre มาแล้วครับ โอ้เลย รออีก 10 ชั่วโมงนะครับน้องๆ รออีก 10 ชั่วโมงเราถึงจะ breed ได้นะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเจ้า Grumpyre มานะครับ เราจะได้ใครนะ Grumpyre เป็นธาตุผีนะ ธาตุผีหนึ่งนะครับ ธาตุผีหนึ่ง ธาตุผีกับก๊าซนะ ก๊าซเป็นธาตุอะไรวะเนี่ย ขยึกขยือนะครับ <laughs> เดี๋ยว ขยึกขยือกับผีนี่คือ นี่นะ วิปส์นั่นเองครับ เจ้าผีลอยไปลอยมาตัวนี้นะ ดูซิว่าเจ้าน้องวิสวิสเนี่ยนะครับ วิสวิสเนี่ยนะครับ มันใช้อะไร breed นะครับ ก็คือจริงๆมันก็คือสองธาตุนั่นแหละ แต่มัน ใช้เวลากี่ชั่วโมงแล้วกันนะ ถ้า breed ติดนะครับ ลองดูนะ B W H I S P ก็โอเคครับเรามาแล้วนะเจ้าวิสนะครับ เจ้าวิสที่อยู่ที่เมืองเอสทูเรียลนะเป็น monster สองธาตุนะครับ เป็นธาตุพลาสมากับธาตุ Shadow Element สองธาตุมารวมกันนะ คลาสเป็น Ethereal นะครับ แล้วก็ไข่มันจะเป็นเหมือนทรงผมนี้นะ Portrait ก็จะเป็นผู้หญิงหน้าสวยคนนี้นะครับผม โอเค Release ก็คือออกมาเมื่อปี 2013 นะเวอร์ชัน1.2.0 นะครับ เป็นการผสมระหว่างก๊าซและก็ Grumpyre นะครับ ถ้าใช้โอ้พื้นที่ในการวาง 10 เบสเลยนะ พื้นที่วางเยอะพอสมควรเลยนะครับ 10 เลยนะ monster ระดับโหดแบบนี้นะครับ จะต้องใช้เวลาในการ breed สำเร็จ 1 วันกับอีก 18 ชั่วโมงนะครับ โอ้ my god ไม่ง่ายเลยนะ นี่ครับ ก๊าซกับ Grumpyre นะฮะ โอ้ นี่ครับ Availability เนี่ยโอ้ Spooker อะไรเนี่ยน่าจะเป็น Familiar Face เนี่ย costume นะชุดนะ ต้องรอเทศกาล Spooktacular นะครับนี่ Explain นะครับ Use in breeding นะครับจะ breed กับใครก็ได้นะ จะได้ Wisp แล้วก็ Rare Wisp นะครับ Any Order Monster นะ ถ้า breed ได้ rare ก็คือ 2 วันนะครับ โอเค อัตราการให้ตัวนี้จะให้เป็นนี่นะครับ happiness นะ ขึ้นอยู่กับความสุขของ monster นะครับ จะได้เป็นแร่เจ้านี่นะ แร่สีม่วงนะครับ เขาเรียกว่าอะไร shard เหรอ นี่ครับ นะครับ โอเค ก็กลับไปที่เมืองนะ แวบนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ Grumpyre มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่จิ๊บก็ โอ้800 800โอ้ยังไม่ได้หมุน ยังไม่ได้หมุนกองสลาก เดี๋ยวนะ แวบ ขออนุญาตนะครับน้องๆอ๋ออะไรมาให้ข้าเนี่ยเงิน100,000โอ้ทำไมมันน้อยจัง เนี่ยครับ อ๋อเรียบร้อยนะครับ ก็พี่จิ๊บก็จะอัพปราสาทไปด้วยนะ เพราะว่าในการวางตัวหนึ่งก็10พื้นที่นะครับ ตอนนี้วางได้45นะ ก็วางได้แค่ 4-5 ตัวเองนะ ไม่ได้เยอะนะ เหมือนจะเยอะแต่ไม่ได้เยอะ เพราะว่า monster แต่ละตัวนี่วางแบบเยอะมากนะครับ800 up ไปเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะเริ่ม breed เจ้า Wisp นะ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ โอเค คลิปของเมืองเอสเทเรียลก็ประมาณนี้นะ ดูซิว่าอ๋อใช้แบบนี้นะ ลบเพชร ใช้เพชรลบนะครับ ใช้ shard ลบออกไปนะ โอ้ เปลืองอยู่พอสมควร โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมานะครับกับเมือง Ethereal Island นะจ๊ะ โอ้เหงาอยู่คนเดียวเลย โอเคครับ บ๊ายบายจ้า เอาละครับ แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะที่เมือง Ethereal Island นะจ๊ะ ตอนนี้มาแล้วนะจ๊ะ เจ้า Grumpyre มาแล้ว จะมาจุติและเกิดขึ้นในเมือง Ethereal แถวนี้แหละ เออ มาแล้ว Grumpyre ค้างคาวผีมาแล้วจ้าธาตุ element ก็คือธาตุแห่งความมืดนั่นเองนะจ๊ะ ไม่ใช่ธาตุผีนะ monster ตัวที่2นะครับ ระดับ common ของเมืองนี้นั่นเองจ้าลงมาแล้ววิ่งในที่สุดฉันก็มาแล้ว สวัสดีพวก เอาละเรามาเจอกัน บูมชักล่าในที่สุดนายกับฉันก็ได้มาบูมชักล่ากันที่เมือง Ethereal Island ฉันดีใจมากเลยนะอ๋อฉันก็ดีใจสำหรับนายที่มาถึงใหม่ๆ ฉันจะแนะนำวิธีการต้อนรับมาโอเคเอาละตอนนี้เราจะมา breed กันนะ เจ้าเมืองเอสเทเรียลจะมีอะไรแปลกๆ โอ้ นี่ โอ้โห แต่ละตัวนี่คือโหดมากเลยนะ โอ้ rare เนี่ย rare ฮัมเบอร์ rare เจลบี้เนี่ย rare คาลิส ตอนนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะเทศกาล rare ของมอนธาตุ พิษนะธาตุที่มันมีความเป็นพิษติดเนี่ย เอาละแต่ว่าเราจะยังไม่ยุ่งนะครับ เราจะมุ่งแต่ทางธรรมหมดนะ <laughs> ตอนนี้นะพี่จิ๊บก็ได้มาแล้วนะครับ2ตัวนะแล้วเราก็จะ breed ได้เจ้านี่นะวิปนะครับวิชนี่นะ เจ้าผีน้อยนะครับผีน้อยผีสาวแสนสวยของเรานะครับดูซิว่าจะติดไหมนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะว่าเจ้าวิชเนี่ย มันใช้เวลาอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราลอง breed ก่อนนะ 1 2 3 เวลไม่ถึง ใครอ่ะอ๋อนี่ ฉันเองทำไมไม่อัพเวลให้กับฉัน โอเค ฉันอัพให้นายแล้วนะตอนนี้นายน่าจะ breed ได้แล้วล่ะ บุมชักกะลาบุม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 ชักกะบา ปิดไปแล้ว อ้อ10 ชั่วโมงคือตัวไหนวะเนี่ย แปลกจัง เอาละครับพี่จิ๊บจะลองกดดูเลยนะเพราะว่าอยากรู้นะครับ10 เพชรนะ ได้กุมพรายมาอีกแล้วอะไรวันนี้ไม่ต้องการได้ไหมล่ะเอาละครับ เวทไปครับได้กุมพรายมาอีกตัวหนึ่งนะ ไม่เอาฉันต้องการตัวใหม่ อีกทีหนึ่ง 1 2 3ปั๊บปั๊บ10 ชั่วโมงอ๋อ10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงเราจะได้เป็นเจ้าหนี้นะเนี่ยไม่มันก็กุมภาอีกทีนะโอ้ยากเหมือนกันนะน้อง ไม่ง่ายไม่ง่ายน้อง นี่นะครับ ถ้าไม่ง่ายเราก็ควรจะตั้ง เสาไฟขอพรนะ เผื่อจะมีเพื่อนใจดีนะครับมาโอ้แต่ว่าที่เมืองนี้ใช้ชาดนะชาดก็คือ ไอเพชรคริสตัลสีม่วงนี้นะ โอ้ไม่ใช่นี่อันนี้มันของตกแต่งโทษที โอ้ยชุด <laughs> ชุดสวยนะฮะ เดี๋ยวนะ ไหนวะเนี่ย structure โอ้ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย นี่ไงเสา โอเคเสาแห่งความหวังของฉัน หนึ่ง โอเคเรียบร้อยสำหรับ Main Ethereal เนี่ยฮะ เราจะได้ลองมา breed กันใหม่ดูนะว่าโอ้เมืองนี้ breed ยาก breed ยากเพราะว่า monster โหดๆทั้งนั้นเลยน้อง monster ของเมืองนี้คือมีแต่แมงโหดๆทั้งนั้นเลยว่ะนะครับเพราะมันเป็น monster ระดับสูงมาเลยนะน้องๆนะ นี่ฮะ โอ้ยังเท่หมดทุกตัวนะครับผมเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยนะโอเค เดี๋ยวเราจะพยายาม breed เจ้าวิชให้ติดนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะว่าพี่จิ๊บจะสามารถทำได้ไหมนะครับกับเลเวลที่ 25 นะน้องๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ในที่สุดพี่จิ๊บก็กลับมาอีกแล้วนะครับที่เมือง Ethereal นะครับโอ้โหเรา breed มา2ครั้งนะ ติดเป็นเจ้ากำพาย2ตัวเลยนะครับโอ้โหไม่มีใครมาจุดไฟให้เลยว่ะพี่จิ๊บก็ เซ็งอยู่นะขายได้วะเนี่ย ขายได้20 shard โอ้ ครับไม่มีประโยชน์นะเอาลงมาก็ได้ครับ เอามาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะ โอเค เจ้านี่ก็เวทไปก่อนแล้วกันนะครับ มีจะจุดไฟสักหน่อยนะดูซิว่าจะช่วยเรื่องของเจ้าวิสได้ไหมนะครับ14ชั่วโมงนะจุดไฟสัก2อันนะน้องๆนะ ครับโอเค ทีนี้เราจุดไฟไปแล้วนะครับดูซิว่าอัตราของการบีบจะดีขึ้นไหมนะครับมา เจ้าผีน้อยนะลองดูซิเจ้าก๊าซกับกำพายนะครับ1 2 3ปรับ ไม่ติด ไม่ติดจ้า speed เลยนะพี่จิ๊บ เริ่มรำคาญนะไม่ชุคาสมานะแล้วก็ speed ไปเลยนะครับ ปรับ วางมาเลยครับ ตัวที่3แล้วนะเดี๋ยวก็ขายทิ้งให้หมดเลยนะน้องๆอย่าไปซีเรียสครับ เอาเจ้าก๊าซมาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวขออีกอันแล้วครับ จุดไฟอันดับที่3นะน้องๆดูซิว่ามันจะทำให้เราได้เจ้าวิสไหมนะ1 2โอ้อัปเกรดเลเวลสักหน่อยครับ จะช่วยได้น้องๆนี่ไอ้เลเวล8เท่ากันแล้วนะ โอเค เลเวล8เท่ากลุ่มพายกำปายแล้วนะครับ1 2 3บอติดโอ้ยากนะน้องๆไม่ง่ายนะครับบอกเลยนะที่นี่ ขนาดจุดเสาไป4เสานะยังว่าติดอีกเลยนะ โอเคไม่เป็นไรเราจะมีโอกาสอีกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับเอ้ย2ครั้งเองนะ ก็มีโอกาสอีกประมาณ2ครั้งนะที่เราจะสามารถบีดติดหรือไม่นะครับ นั่นเลยครับ มีอยู่ประมาณนั้นนะ เพราะว่าคบเพลิงเราก็จะดับลงภายใน24ชั่วโมงนะครับเอาละคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเมือง Ethereal Island นะยังไงก็ ฝากติดตามกันต่อนะครับกับเมืองนี้นะมีแต่ monster โหดๆยากๆนั่นเลยนะครับผม โอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
A few moments later.
มาแล้วจ้าในที่สุดเราก็ได้เลยนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับ breed จนได้นะเจ้าวิฟส์นะครับน้องวิฟหรือน้องวิฟนั่นเองครับผมนี่นะเผื่อน้องๆจะจำหน้าไม่ได้นะเมือง Ethereal Island นะจ๊ะนี่ตัวนี้นะน้องผีนะครับ โอ้โหมีทั้งแรทั้งอะไรเนี่ย น้องผีสาวสุดสวยเซ็กซี่ของเรานะครับนี่วิญญาณล่องลอยนะครับก็มาแล้วนะจ๊ะนี่วิสนะครับ มาแล้วนะ วิชนะครับนี่ มาแล้วมาเกิดในเมือง Ethereal แล้วโว้ยในที่สุด breed มาประมาณ 31,500 ล้านปีครับตอนนี้ ก็มาเกิดแล้วนะ ในที่สุดก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาชมกันอย่างรวดเร็วครับผมกับเมือง Ethereal Island นะน้องวิปส์นะครับเดี๋ยวกลับมากันเจอกันครับ ฮัลโหลฮัลโหลกลับมาอีกแล้วครับกับ Ethereal Island นะครับตอนนี้นะครับเจ้าวิปก็ เหลืออีก15ชั่วโมงนะ เมืองนี้ค่อนข้างจะเป็นเมืองที่แบบว่า monster แต่ละตัวมันนานนะครับ นานแบบโคตรๆนานเลยนะน้องๆนะ นะครับ โอ้โหมันนานมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่จิ๊บแนะนำนะให้น้องๆนะครับถ้าใครมีเพชรก็ให้ซื้อไอตัว breed กับตัวนี้ไว้นะเพราะว่า monster มัน zap ไม่ได้นะครับ มัน zap ไปทิ้งที่อื่นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเจ้านี่นะ นี่ Bonus Structure Breeding นะครับเราจะเพิ่มโอกาสในการ breed เอาวางไม่ได้ เพิ่มโอกาสในการ breed เป็น2เท่านะครับแล้วก็ ตัวของการ Bonus Nursery นะ เอาไว้เลี้ยงนะครับนี่นะครับวางตรงนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็สามารถเอาเจ้านี่ออกแล้วนะครับ zap ไม่ได้นะเมืองนี้มัน zap ไม่ได้นะครับเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับเราต้องก็เอาไปต้องไปเวทอย่างเดียวนะครับ นี่ทีนี้เราก็สามารถ breed ได้2อันเลยนะน้องๆนะ ลอง breed ดีนะทีนี้ ทีนี้พี่จิ๊บก็ยังงงอยู่อันหนึ่งนะครับเวลาอัปเกรดนี้พี่จิ๊บไม่แน่ใจว่ามันอัปเกรดไปเพื่ออะไรนะจะลองอัปเกรดดูนะครับ25เพชรนะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่จิ๊บจะลองอัปเกรดดูนะ ปิ้ง แมว โอ้อัปเกรดแล้วไงต่อครับ มีอะไรเปลี่ยน ยอดสูงขึ้น เอ๊ะหรือว่าโอกาสมันติดเยอะขึ้นวะพี่จิ๊บก็ไม่รู้ว่ามันกลายเป็นสีทองไปนะครับ Enchant Breeding Structure คืออะไรวะ มีความอ๋อ Breeding Structure Cut Breeding Wait Time อ๋อ 25% ช่วยเรื่องความเร็วขึ้น 25% นะก็ดีขึ้นนะครับ เอา ทีนี้ติดเจ้าเวนนี่อีก <laughs> ไม่เป็นไร แต่พี่จิ๊บก็ breed ไม่ได้นะเพราะ monster มันยังไม่มานะต้องย้าย monster มาอีกนะครับตอนนี้เราจะมีแค่ 1,000 2,000 นี้นะ breed ไปเล่นๆนะครับ เผื่อติดนะเผื่อฟุกติดเจ้าวิสอีกตัวนะ ปึ๊บ พอติดนะครับนี่นะครับ เหลือ7ชั่วโมง30นาทีนะ มันลดไป25นะชั่วโมงลด 25% นะ breed ตัวนึง นี่อันนี้10ชั่วโมงนะครับนี่ ประมาณนี้นะน้องๆโอเค เดี๋ยวเราก็กลับมาเจอนะครับเจ้าวิปอีกทีนะนี่เป็นช่วงคั่นเวลานะครับ สวัสดีครับน้องๆ ในที่สุดแล้วก็กลับมาที่เมือง Ethereal Island นะครับผมมาแล้วนะจ้าน้องๆจ๋านี่เก็บของก่อนปุ๊บ โอ้ใช้ไป60เลยเหรอ โอเคครับ เราก็สามารถทำเจ้าวิปสำเร็จแล้วนะ แครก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 ออกมาแล้วเจ้าวิปโอ้โหผีสาวแสนสวยเจ้าเสน่ห์นะครับ โอ้ monster ธาตุรวมระหว่างธาตุของเจ้า Ghazt กับเจ้าผีดิบนะครับ เจ้า Grumpyre นั่นเองซับธาตุ dark นะ ออกมาแล้วเจ้าวิป โอเคเป็น monster common ตัวที่3ของเมืองนะจ้าโอมาแล้วนะ หน้าตาแบบ หลอนๆหน่อยนะน้อง วางไว้ตรงนี้บังนะบ้านบังนะ เฮ้ย น้องร้องเพลงนะ น้องร้องประมาณนี้นะครับ หลอนๆหน่อยนะ เจ้าพวกนี้ก็คือชักกะล่าชักกะล่ากันใหญ่เลยนะ นี่น้องจะแบบน้องแบบสาวสวยนะน้อง นี่ก็คือแบบว่าเป็นคุณแม่ของผีเหล่านี้นะครับผีน้อยเหล่านี้นะผีน้อย อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะโอเคเข้าไปอยู่ใกล้ๆลูกหน่อยจะได้มีความสุขกัน นี่ครับโอ้โหความรักขึ้นเลยนะ อ่ะ ก็เราสามารถทำเจ้าวิส สำเร็จแล้วนะครับโอเคตัวถัดไปนะ มันก็ยังบิดไม่ได้ครับนอกจากเราจะย้ายมานะครับ monster พี่จิ๊บเตรียมไว้เลยนะครับ เลเวล15ตัวถัดไปนะ ก็เป็นเจ้า สมองเนี่ยนะนี่ เลเวล15นะครับพี่จิ๊บก็จะ teleport มันไปแล้วนะ แป๊บ teleport ซูบูนะครับซูบูไปนะครับที่เมือง แล้วจะไม่สามารถกลับไปอีกได้อีกนะจะไปเหรอจริงเหรอเอาไปสิครับ bye bye พี่จิ๊บ ให้มันไปแล้วนะ เอาเลยครับ เจ้าสมองนะมาจะใช้เวลาอีกประมาณ10ชั่วโมงนะครับผม เจ้าก๊าซ ก็ลงเลยนะ ที่เมืองนี้ก็คือเรา breed เอา shard นะครับน้องๆ shard ก็คือเพชรม่วงนะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเมืองเอสเทเรียลนะน้องๆโอเค เดี๋ยวเรายังไงเรากลับมาดูอีกทีนะครับว่าความคืบหน้าของเมืองจะพัฒนาไปขนาดไหนนะ และเมืองจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับสำหรับเมืองเอสเทเรียลนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันต่อนะน้องๆนะ เอาเก็บหน่อยเก็บหน่อย อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ